และนี่คือการล่าเมาเซเนล2คนนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะหลังจากที่โดนกระทืบกันมาเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวนะครับแม่งไม่ถึงหรอกคุโมนะครับมันก็ไม่เกิน20ตัวหรอก และครั้งนี้ผมก็จะไม่แบกด้วยนะแม่คนแม่งเปิด quest แม่งแบกเอา
อ้าวไอ้เหี้ย
ไป
ทำไมมึงปราบหมาอย่างงี้วะ
กดสิ กดสิอย่าลีลา เวลาเป็นเงิน
กรอมึงอะ
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
กรอมึงอะ
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
กรอมึงอะ
มึงอย่ามาพูดมึงอย่ามาพูดกูกดไปแล้วมึงอย่า
กรอมึงอะ กูรอมึงคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ ต้องไอ้เหี้ย
กูตัวอย่างเนี้ยไอ้สัส
มึงก็ช้ามึงก็ช้า
กูไม่ได้ช้ากูไวสุดแล้ว
ไม่ทัน นี่ไม่ทำใจวัยรุ่นเอายาวให้หมดเลย
โอ้โห เฮ้ยกูได้ยังได้อยู่มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้อง
มา แล้วก็ทำการบัฟก่อนแล้วค่อยว่ากัน มา เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกลัว skill เปิดวงมาเหรอหรือไม่ได้เอามาวะอ๋อไม่ได้เอามา ปึ๊บ ปึ๊บ ไป นั่นไงล่ะ
โอ้ยเชี่ย
มายังไงวะ ฮึบ
โอ้ยเหี้ย
เกือบตายแล้วมึงอะ
แต่ก็ไม่ตาย
ฮึบ
อยู่ที่สองคนจะเล่นไปกี่นาที
ฮึบป้อม ก่อน เอาละมันไปเล่นมึงละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับไปเลยครับไปเลยครับ ลาก่อน ทุกคน
ไอ้เหี้ยไปเลย กูนี่แม่งโคตรโชคร้ายเลย กูถูกกระทำอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนวะ
กูอยู่ที่เดิมมาแหละ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย
ตะโกนดังเหี้ยเลย
โอ้ย มันลุ้นไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าใจจังหวะลุ้น ไอ้เหี้ยนี่จะเอาแต่กูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย อ่ะ เอามึงต่อเลย ปรับ ปึ๊บ
โอ้ยเหี้ย
ปึ๊บ
ดีกูไม่ตาย
ปรับ ปึ๊บ ปึ๊บหลบ หลบหลบ อย่าสะบัดมาโดนกูก็พอ
ไปไหนวะ
มาหากูเนี่ย อุ๊ย จังหวะมันพอดีเป๊ะเวอร์เลย
โอ้ยเหี้ย
เกือบ ปรับ แฟบ โอ้ย ฟัน
เอ้ยเชี่ยหลบได้
ปรับ นั่นไงล่ะ เอาละแปลงร่างแล้วเว้ย มีแฟลชพกมาไว้เพื่อน
แม่มี
เอาปลาก่อนเลยกูจะเหลาดาบ โอ้ย
เหลาแล้วเหลา
อย่าปัดมาทางกูก็พอโอ้โหย มึงตาบอดจริงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย อย่านะ
แม่งตาบอดจริงปะวะ
ตาบอดเก้เหี้ย
<laughs>
เอ้ยเหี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 ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้
พ่อ
ยจำสแกร์
ดีกว่าเดบายเดไลท์
เฮ้ย กูทำอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียด
เฮ้ยฮึบ
เฮ้ยจุกอุ้ย
โดนไหมเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับ นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ ใครเอ่ยกู ไป โอ้ย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ชิบหาย
โอ้ย
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
เรียบร้อยครับ
โอ้
เออ โอ้ยนิ้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่ค่อยนิ่งเลย มา อ้าย เฮ้ยโอ้โหเอาอีกรอบเหรอ ฟัน อ้าวล่วงเฉย
อ้าว
เอาเลยเอาเลยเลย จังหวะนี้
อืม อืม ลงไปซัก
ปึ๊บ1,100 เวแล้ว
เฮ้ยมันวางไม่ได้มันวางไม่ได้ ใครวะ
ไม่รู้ โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
ใครเข้ามาวะดาบคู่เหมือนกัน
เมา เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย กูว่าตายกูว่าตาย กูน่าจะเป็นตัวสุดท้ายอ้าว
นั่นแน่กูหลบได้ มึงอย่าป่าไม้ดิวะ
ฟัน
โคตรฟินอ่ะ
นั่นไงล่ะ
ไม่ฟินแล้วไม่ฟินแล้ว
ทำไมมันต้อง
ไม่ฟินแล้ว
ทำไมเวลากูจะใช้อันติมึงจะต้องพวกมึงต้องหันมาทางกูวะ
อันตีแล้ววะ
ไอ้เหี้ยกูจะใช้ท่าใหญ่โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงจะหลบมาทางกูทำไมเราเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูไม่รู้มึงอยู่ตรงนี้ตรงตีน
กูจะตายก็ว่าเพื่อน
ไอ้ ไอ้
เอา ปั๊ม อ้าวอะไรวะ เออ
เฮ้ย โอ้โอชิบหายแล้ว
นั่นไงล่ะ
ไอ้เหี้ย
จังหวะเฮี้ยมากทุกจังหวะเลย เอ้ย
อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไข่แม่งตายวะเหี้ย
กูเหมาสองเลย
ไม่ใช่ไม่มีคนเหมาตะกี้ ไอ้ตะกี้ไอ้คนจีไอ้คนที่เข้ามาใหม่มันตาย
ใช่เหรอ
เออเอามึงก็ตายด้วยเหรอตะกี้
เออกูตาย
ไอ้
ไปสองรอบอะ
double kill เฮียมึงเข้ามาเอาเฮียออกห้องไปเลยเข้ามาตายแล้วออกห้องไปเลย